โอเค อันนี้จะสั่นหาอันเนี้ยแล้วหนึ่งเดี๋ยวให้ดู เนี่ยอันเนี้ย โอเคเอาทางกัน
วันนี้ครับ วันนี้จะมาสอนทำกัน
โอเค ก่อนอื่นหาวิดีโอฮะ ให้หายเลยขั้นนี้อันเดียว นี่กดนี่ studio เพื่อสร้าง
วันนี้ครับ วันนี้ เนาะกดที่ช่อง ให้ลงมานี่ฮะการสร้างงาน กด นี่ มันจะขึ้นให้เลือกรูปเนาะมันก็กดเลือกรูปในของเลือกรูปนี้ก็จะโหลดทั้งวิดีโอ ก็โหลดเริ่มต้น นี่ก็พอได้ทั้งของเราก็อัปเดตไป โอเคแค่นี้คุณก็ทำได้แล้ว ใครชอบเขาก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย โอเค กด subscribe ก็ด้านขวา ขวาบนใครชอบก็ วิดีโอเก่าก็ด้านซ้ายนะโอเคแล้วทีนี้ครับใครชอบ ฝากแล้วนะบาย